เพราะนะนี่
เออ
นี่
ใสใสมันแล้วไปนี่ด่ามดด่าหยังเนี่ย
เออเออเออ
เออใครแน่บัดนี้ว่างเจ้านี่ดอกไม้มาเหี่ยวว่าสันว่าหนาไม่ใช่เด้
บอเหี่ยวเด้ออย่ามา
เอาว่าให้เกียรติ
นี่อย่าง
ไฟ
กูแท้
เขาว่าเขาว่าซอดอกไม้บ่งามเดี๋ยวมือเศร้านี่เขาว่าซอดอกไม้บ่งาม
ก็ติดแล้วบัดนี้
จะเอาแนวไหน
เออ
จะเอายังไง
ผู้ใดว่า
เออ
ผู้ใดว่า
อืม
เออ
ข่อยสินำไปตบมันแม่
เออ นี่ใครแล้วบัดนี้คือสวนแล้ว
เออ
สวนสวนแล้วบัดนี้
อันนี้อภินันทนาการจากละมดตั้งซักผ้ามาเก็บ ทีมตลกของ
เออแต่ว่าตลกเด้อแต่งตัวงามบัดนี้
อย่าว่าตลก ใส่สูตรใส่สูตรปะเนี่ย
หยุดเด้อ
อ่าโอเคค่ะ อันนี้จะ present นะคะโลดนะคะเออเดี๋ยวไปดู
เออเออมีอะไรบ้าง
backdrop
เออ โอเคมา
เออ backdrop รถสุด
รู้แต่ว่าข้างในแอบเห็นนิดหน่อยอยู่
เออเออเออ
ข้างในสุด
เอาเอาให้พี่เซ็นออกมาว่าตรีมงานวันนี้เป็นแบบไหน
เข้ามาก็จะเป็นทีมงานที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ดีอังกฤษผู้ดีอังกฤษเออผู้ดีอังกฤษ
เอาไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปเซ็นมา
นี่ รถ present รถ
เออ มีไฮเดรนเยียด้วยเนาะ เออ มัน number one
เจ้าสาวต้องอิงฟ้าค่ะ
บันนี้ยางออกมาทั้งนอกบันนี้
ไป present เองเลยค่ะ
เออ นี่ฉันบอกลางคืนกับสีงามเขามา
เอาอย่าเดินอย่างผู้เฒ่า
เออ สวยสวยบันนี้พอลุงพอลุงพอลุงเดพอลุงเดมาถ่ายรูปก่อนพอลุง นี่เลยสวยมาก ติดแล้วเด้อไฟบาทเออ ติดแล้ว ชื่ออะไรทางเข้างานนะจ๊ะแมนบาทนี่เสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ซุ้มดอกไม้สวยแล้วนี่เลย งานกลางวันกับงานกลางคืนจะแตกต่างกันนะคะป๊าดมาหอดงานแล้วสินแสหันมาก่อนนะ <laughs> อุ้ยสุดสิ้นแสแหม ถอดไปเอาเข้ามา ถอดใส่ปลาค้ำออกแล้ววังเวทนี่มาใส่สุดสิ้นแสไม่หอดพัดมาสั่นถอดโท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 
สุดสุดสิ้นแสกับสุดสิ้นแสบริจาค
เออเขามาเบิงเขามาเบิง
คนดูเยอะไหมคะ
เออ คนคนละเป็นหมื่นแล้วนะ
เอาเร็ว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 ฝากด้วยเนาะ
เออเมื่อเช้านี้น่ะ ฝากร้านคุณดามดด้วยนะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ละมดฟลาวเวอร์มุกดาหารค่ะ
เออ ดามดฟลาเวอร์มุกดา
ลาโมดลาโมด
ลามด
ลามด
ลาเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ลาเมอลาเมนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไปเอาไปพี่เส้นพี่ศอกด้วย
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะฉันถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
ข้างบนค่ะ
โอเค
ข้างบน
ข้างบนมีอะไร
คนมาไหลไปเลยค่ะข้างบนมามาข้างบนไปมา
เหรอ แน่แต่มันพี่เส้นเนาะ
พี่เสร็จข้างบนเห็นน้ำ
มือลงกระเป๋า
ข้างบน
โอเค
ไว้ครับ
ค่ะ
ได้ยินว่าอัน อัน อันเทิงกับเฮ็ดใหม่ว่าสั่น
บอก
อู้ยเบิ่งดูปะโถนี่ได้เฮ็ดอีหลีเฮ็ดใหม่อีหลี นี่เห็นบ่นี่ <laughs> ดีครับ นี่เด้เห็นบอบู๊ยผู้ให้กันจังแม่นอันจัดดอกไม้งามเนาะ
เอ้าลุงจีนกับมา
ใส่หลวงจีนใส่อีกว่าแม่หลวงจีนแม่เฮาโอ้ย ของช่ำรวย เป็นอีหยังล่ะเนี่ยแม่
ไม่ห่อเหล่าห่อเบียร์
โอ้เลยได้ดีแล้วล่ะแม่ไปเอาก้อนเฮาหยอดก้อนเลย
ว่าท่านได้ซอง
เออ
ว่าท่านได้ซอง
ไปเข้าไปเบิ้งข้างในก่อน เออ นี่เลยนี่เลย
เพิ่นว่าท่านได้แล้ว
บรรยากาศตอนเย็นอุ้ยสวยมากตรงนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลย
ใช่
โต๊ะจัดเต็ม นี่เลยจ้า นี่เลยครับบรรยากาศบนเวทีครับ สุดยอดสวยมาก ลามดนั่นบอก <laughs> ลามดมุกดาหารอุ้ยบริหารเดี๋ยวจะไปจัดงามเนาะ สุดยอดมากเลย